เอาละท่านผู้ชมครับบั้งนี้อาจารย์ปองจะเป็นคนจุดเพื่อถวายองค์พญาแถน3 2 1เอาละท่านผู้ชมครับ เอาละฮะ โอ้ แก้ว สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เข้ารบรักคักแพงพี่น้องขับพระธาตุเชิงชุ่มกูบานพระตำหนักผู้พ่านกูเมือง งามในเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาเจ้าจังหวัดสกลนครต้อนรับตอนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเสียงเพียวเมืองสกลนครครับกับบรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องครับเดือน6ตกกาเดือนหาเตรียมไถลูกอีสานลานไปเส้นบรรเทาพี่น้องครับเข้าสู่ช่วงมรสุมเข้าสู่หน้าฝนครับนะครับชาวอีสานดังเดิมก่อนตะกี้ก่อนจะเข้าสู่หน้าฝนกันคือการเฮ็ดบั้งไฟนะครับขอนะครับ ขอฝ่าขอฝนนะครับการเฮ็ดบั้งไฟเพื่อที่จะให้บั้งไฟเฮานี่มีควันมาได้หลายนะครับเพื่อที่จะเกิดการรวมตัวของกลุ่มควันกลายเป็นเมฆและกลายเป็นฝนเมื่อนี้อาจารย์ปองครับสวัสดีครับผมอาจารย์และผอ.บีสวัสดีครับผมฝั่งขวามือน้องไส้หลาจุ้ยจุยครับผม เมื่อนี้มาเยี่ยมยามทำข่าวน้องไส้นะครับ ต่างพื้นที่ครับไกลๆบ้านเฮาเมื่อนี้กับการเฮ็ด บั้งไฟตะไลบ่ครับนี่
บ่ไล่เลยพี่เอ้ย
บ่ไล่บ่
บ่ไล่ได้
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 อันนี้คือบั้งไฟ
บั้งไฟ10 เซนครับบั้งไฟนะ
บั้งไฟ10 เส้นบั้งไฟหน่อยอาจารย์ปองกำลังจิกกอกน้ำใส่หู้ก็กอกมือใส่หู้การทำบั้งไฟน้อย
น้อยน้อย
แต่หน่อยเนาะสมัยตะกี้ เขาว่าให้ใช้เกียร์เขาบ่หูจักอาจารย์เขาก็ใช้เกียร์ใช้กับกินมะม่วงอยู่แล้วแต่โคกปะแปะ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 โอ้ย ผู้บอกก็บอกกูซื้อโพดผู้เฮ็ดซื้ออีหลีนี่ใช้เกียร์น้ำละใช้เกียร์น้ำละ ผมใส่2 กิโลแตกปะแปะปะแปะจุดบ่ติดได้ทีมไฟยังแตก เลือดไหล มาดูบั้งนี้นะครับผมขอไฟแช็กหน่อยฮะ ตอนนี้บั้งไฟนี้สู่ฐานแล้วนะครับ เราจะพาท่านชม นะครับค่ายนี้จากไหนครับ
ค่ายไหนนี่ค่ายไหน
เสือแล้วเนี่ยกัดกับหมามันก็ขาดแค่เดียวเสือนั่น โอ้ยจะเถียงกับหมาแน่ล่ะ ขออนุญาตยืนฝั่งโน้นได้ไหมครับไม่เห็นบั้งไฟโอเคนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมครับบั้งนี้ เดินทางมาจากปาปัวนิวกินีครับผม โอ้ยแก้ว และนี่คือนะครับถือว่าเป็นประเพณีกระแดของชาวอีสานบ้านเฮาแต่ช่วงนี้เนาะอันจุยๆละเป็นช่วงโควิด ลูกอีสานบ่ได้ตุ่มโฮมบั้งไฟกันบ่ได้มวนได้ซืนโฮแซวกัน ว้ายก็เลยเกิดความเครียดกับอีสานบัดนี้เฮาคนอีสานมันเฮาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับบ่ได้ร่วมพ้นคนหลายอยู่กับหมู่กับพวกทีมงานบ่ได้อะไรให้บั้งไฟกันเลยนี่ละ พ่อได้ให้ประเภทนี้เฮาบ่จางหายไปนะครับผมบี้หูจักบั้งไฟบ่ล่ะ
บ่จักว่า
มึงหูจักแต่บั้งหยัง
บักจีต่ำพ่อ
บั้งจีดต่ำโอ้ยขายน่ะจีดต่ำนั่นติ โอ้ยเนาะเอาเนาะครับผม พี่น้องครับเบิ่งการต่ำของอาจารย์ปองครับผม ดูบั้งนี้ครับพี่น้องครับพร้อมขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับ 5 4 3 2 1จวดไป เอาน่ะ เอาละ เอาละ ไป โอ้โห แก้ว มาดูบั้งนี้กันต่อนะครับพี่น้องครับ สิจวดหรือสิสุ ค่าห่านบ่ครับผม 3 2 1ไป แก้ว หายวับไปกับลม พี่ป่อง อยู่บ้านเคยเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ
ก็เคยอยู่ครับ
ฮะ
ผู้รุ่นอ้ายรุ่นหยังเป็นกระบ้าเฮ็ดอยู่
ผู้บนน่ะ
แม่นครับ
เนี่ย เดี๋ยวผู้สาวเสียบ้านน้ำบาทนี่
โอ้ยแถวนี้ล่ะโอ้ย
เจ้านี่คือเสน่ห์แรงแต่จานซื้อหยังจ้าน้องล่ะ ซื้อแม่จ้า บีซื้อแม่ มากว่าละ <laughs> ฮะ โอ้แต่ผู้สาวนางขางพี่น้องครับบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮาช่วงยามเดือนหกตกกาเหนือเตรียมไถนะครับลูกหลานชาวอีสานนะครับที่อยู่บ้านบ่ได้ไปทำงานกลางถิ่นกะสิร่วมกันนะครับผมเฮ็ดบั้งไฟหน่อยนะครับเพื่อที่จะนะครับ จุดนะครับเอาเมฆเอาควันเพื่อให้สร้างเกิด เมฆควันให้เกิดเป็นฝนนะครับในไฮ่นาบ้านเฮานะครับผมมาเบิงบั้งนี่พี่น้องครับกำลังขึ้นสู่ฐานนะครับ พร้อมแล้วลุยเลยนะฮะ บั้งนี้จากตีการยางอำเภอคนส่งเข้าประกวดครับผมขอลั่งหนึ่งครับผมค่าโฆษณาครับผม เอาละฮะไปแล้วครับพี่น้องครับผม เขาบ่ เขาเตรียมน้องตม
มันแห้งแล้ว
เยี่ยมเลย
เจ้าที่กรุณาตรวจสอบไปตรวจสอบด้วยนะครับผม 3 2อย่าเป่าได้ละมันดิสุ ขอออก
เขาจับอยู่มันอยู่เพราะอย่างนี้หรอก
ไปจิ แล้วล่ะเห็นไหมออกมาไหม เฮ็ดหยังก็จันปองอย่างนี้
เอาของไฟมีหู
ผู้ใดเอามือต้วยหน้าเจ้า
ดี
ใช่
ดี
โอ้ เนาะมันจะเข้ากับบรรยากาศบนดวงไฟติ
แม่น
เป็ดโอ้ปาดมาเอาที่สูงไม่พอด้วยบีนี่พอเช็ดเหงื่อให้จันปองเลยมื้อนี้อย่ามาหำ โอ้ยเนาะ ขี้ตาลว่ามันยางบักมี่ เฮ็ดหยังก็เย็นนี่
จอหูบังไฟ
ใส่เฮ็ดจังไหนมึงดูละหันมาเบิ่งดู โอ้
เกียร์ไม่ข้างในต้องจอผ่านขี้ดินเข้าไปก่อน
โอ้ครับผมเอาลุยพี่น้องครับนี่คือธรรมชาติอีสานบ้านเฮาของการ เฮ็ดบั้งไฟนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอาจารย์ปองครับผม หาบั้งไฟนี่มากหลายเนาะ ก็ส่วนแต่เมื่อวานนี่มาแต่ว่าแต่เมื่อก่อนพุ่น มากหลาย
เอามากกว่ามากกว่ากับจวดก่อนเลย
อยู่บ้านเฮ็ดกันบ่
เฮ็ดกันครับ
บั้งไฟนี่
บั้งไฟ
เอ
ถวายปู่
เฮ็ดถวายปู่ แก้วแก้วแก้ว มาดูบั้งนี้กันนะครับอาจารย์ปองเป็นคนเฮ็ดพี่น้องกับผม อาจารย์ปองสิจุดเองบ่นี่
บ่ครับบ่
ให้ไผ
เอามีคนพิเศษทุกอยู่
คนพิเศษใช่ล่ะ โอ้โหน้องเมย์นะส่งเข้าประกวดครับผม วันนี้นะครับผมมาดูบั้งไฟนะสั้นบ่นี่ สั้นอยู่บ่ อาจารย์ปองนะสั้นอยู่บ่
สั้นแล้วเห็นเจอสั้นญาติอยู่เลย
ที่พ่อคนง่ายมันเจ้าเนาะ มาดูบั้งไฟบั้งนี้ครับ3 2 1ไป ได้แล้วเลย โอ้ย ฮะ อีกแล้ว อย่าเป่าแห้งมันจะตด เฮ้ย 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 โอ้โห แจ๋ว สุดยอดครับ ของเฮาสิแล้วไงของเฮานี่ ฮะ และมาดูบั้งต่อไปนะครับผม5 4 3 2 1จวด ฟัง
ครับ
เป็นไงบ้างไปใส่นี่
ฮะ
ที่ไปใส่
ไปรุ่นบั้งไฟแล้ว
ของเจ้าบ่เทียมเจ้าบ่นี่ก็ได้
แม่น
จ้าพี่น้องครับโอ้โห มาดูบ้างนี้กันครับผมพร้อมหรือยังครับ
ครับ
ค่ายเจ้าคือแตกดูที่บังไฟนี่
โอ้ยเขาตำมือมันเมา
ฮะ
มือนั้นคนมีแต่คนเมาอัดบั้งไฟเนาะมันก็แตกหมดแล้ว
ตี บ้างนี่จะแตกวะ
ฮะ
ถ้าบ้างนี่แตกหรือว่าสู้กันเจ้าลงตมแท้เด้ ลงสาเด้บ้านี่
โอ้ยรับประกัน
ฮะ
รับประกัน
อีหลีบ่
อีดี บ่แตก
ท่านผู้ชมครับเราไม่สัญญาว่าถ้าบั้งนี้ของอาจารย์ป่อง ลงไม่ขึ้นนะครับ เราจะเอาอาจารย์ป่องลงน้ำครับผม ของพี่น้องแฟนเพลงอันเป็นที่รักยิ่งครับตอนนี้บั้งไฟอาจารย์ป่องพร้อมขึ้นสู่ฐานแล้วนะฮะ
เองจูดเองนักเลงพ่อ
เฮ็ดเองจุดเอง นักเลงที่ตกตมบัดนี้ครับผม เรามาดูบั้งของอาจารย์ป่องนะครับผม จะเป็นเยี่ยงไร นะฮะ เราจะท่านชมภาพสโลโมชั่นนะครับผมว่าบั้งนี้ของอาจารย์ป่องจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ผลเกินคาดครับท่านผู้ชมครับบังเมื่อกี้สมกับการที่อาจารย์ป่องเพิ่นได้
เนี่ย
นะฮะ
ดูสิโซ่ฝีมือแบบ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าการขึ้นมาขึ้นก็ลงตมของเขา
ฮะ
ประเภทนี้ ผู้ใดลีลาก็ลงตม
มันขึ้นอยู่ได้ล่ะ
บ่เกี่ยวครับเพราะว่าไฟลีลาอย่างนั้น
กระช่างครับขี้ตมบ่มี
เดี๋ยวจัดให้
อ่ะจะดิโอ้ย
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
พี่ปั๊มเอา
และนี่คือเรื่องราวของความมวลซืนของกลุ่มชาวอีสานหอดย่ำเดือนหกตกกาเดือนหาเต็มไทยพี่น้องครับ มื้อนี้บุญบั้งไฟ มินิเฮากะจบลงกันดีเนาะแฟนปองเนาะ
แม่นครับ
พ่อก็เป็นสนามหนาเฮาสิพาพี่น้องไปจวบกันเรื่อยสิกลับมามองเก่าอีกมื้อใดกะคอยติดตามกันอยู่ดีสบายของคนหลายสบายดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
จวด